วันที่คลิปนี้ลงก็น่าจะเป็นวันที่มีการจัดงานการ์ดเรียบร้อยแล้วนะ ผมมีเพิ่มมาอีกนิดๆหน่อยๆสำหรับของใครที่อยากจะต้องการมาตามหานะฮะ แต่ว่าวันนี้เราคงไม่หลุดจากเดิมกับการเปิดการ์ดโปเกมอน1เดือน1เซตนั่นเองนะ วันนี้เราขอการ์ดดีๆได้ไหมถ้าทุกคนเห็นการ์ดดีวันนี้นะ มันจะไปอยู่ที่บูธผมแน่นอน 100% เปิดดู9โมง11โมงเจอกัน นี่ โอ้ผมดูแล้วรู้นะเพิ่งตื่นคือตาแบบยังไม่มี การสดใสหรือแบบว่า <laughs> ขี้ตายังติดอยู่มุมขอบตาเลยเนี่ยอ่ะมาดูกันเป็นโกเดนโก้นะครับไม่ใช่อันนี้กิมิโกใช่ไหมซิลิปลิปิดี้ <laughs> อันนี้จำชื่อไม่ได้ อันนี้เป็นแซนชาวแซนชูเหรอไม่แซนสแลช <laughs> อันนี้เป็นพี่เกลือไมค์คราฟนะครับต่อด้วยตัวไอออนดีเฟนเดอร์ และเป็นตัวคอฟิชแหละอันนี้คือเรียกตามชื่อความเป็นจริงแล้วอันนี้เป็นตีฟวูน ต่อด้วยตัวของสตัฟเฟิลสตัฟฟูใช่ไหมแล้วมาเป็น เอาไปตั้งไหม <laughs> ทำไมคนอื่นเขาโชคดีกับการเปิดกล่องนี้จังวะแล้วทำไมผมถึงไม่ได้ เจอกันครับ